สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance by พิญญานะคะ พลังงานจากเบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านเพื่อนๆคะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ทุกท่านแล้วก็ตัวเราด้วยนะ The Rose Oracle ค่ะ พลังงานจะผ่านไพ่ นี้ ขอเพื่อนๆมีความสุขในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อนะคะ จะทำอะไรอยู่ที่ไหนก็ขอให้เพื่อนๆเดินทางไปพร้อมสติและปัญญาในทุกๆย่างก้าวของชีวิต อยู่กับ present moment อยู่กับปัจจุบันขณะได้อย่างงดงามค่ะ แค่สีไหม The Boom, the Fertile Void, the Great Mother, come to me and Healing is happening คือเพื่อนๆนี่ไง นี่ไง เราวางบนนี้ได้ไง คือ ต้องดีใจกับเพื่อนๆที่ เยียวยาตัวเองได้เป็นอย่างดี เป็นพลังงานแห่งการเยียวยา พลังงานบุญพลังบวกในวันนี้ ต้องบอกเพื่อนๆว่า อู้ ขออภัยค่ะ คือเป็นอ้อมกอดแห่งการเยียวยานะคะ เป็นปัญญาหัวใจที่ผลิบานทั้งฟ้าและดินเลยอะ เรียกว่า มันแผ่พลังงานแห่งการเยียวยาเนาะ การยอมรับและการเติบโต อย่างอ่อนโยน คือพลังงานของโรสเขาอ่อนโยนค่ะนะ เพราะฉะนั้นปัญญาเนี่ยเป็นปัญญาที่เรียกว่าไม่ได้เร่งรัดชีวิตอะค่ะเพื่อนๆ คือแต่พาใจกลับสู่จังหวะที่เหมาะสมของตัวเองเนาะ Healing is happening คือแบบสื่อถึงปัญญาทางธรรมด้วยนะ คือทุกบาดแผลมันก็มีเวลาของมันเนาะ การเข้าใจ การไว้วางใจในกระบวนการของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในกระบวนการของ Higher Self คือการภาวนาในชีวิตจริงนั่นแหละค่ะนะ ที่เพื่อนๆสามารถฮิวใจตัวเองได้นะคะ มี Come to me เนาะ The Great Master คือพลังแห่งความรักอะค่ะนะ ความอุดมสมบูรณ์เนาะเนี่ย เป็นและการยอมรับจากอนันตจักรวาลเลยนะคะเพื่อนๆนะ เปรียบเสมือนปัญญาทางโลกที่สอนให้เรารับอย่าง รับแล้วให้อะค่ะ อนุญาตให้ความช่วยเหลือได้เข้ามาด้วยแบบนั้นน่ะนะคะ แล้วก็ มี The Fertile Void and the Broom ใช่ไหมคะ สะท้อนความจริงในชีวิตอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันเนาะ ว่า คือช่วงที่ดูว่างเปล่าอะค่ะไม่ชัดเจนมันคือรากฐานของการสร้างสรรค์นะเมื่อใจสงบ เมล็ดพันธุ์แห่งโอกาสการงานความรักและทรัพย์จะค่อยๆผลิบานอย่างมั่นคงค่ะเรียกว่าพลังงานรวมๆให้ชุดนี้เขาบอกว่าการพักของเพื่อนๆอะค่ะก็คือปัญญาเนาะช่วงนี้เราได้พักกันพอดีนะคะปลายปีใช่ไหมคะหลายๆท่านก็เริ่มลาพักผ่อนแล้วจะในประเทศหรือต่างประเทศหรือต่างจังหวัดหรืออยู่ที่บ้าน พักผ่อนจริงๆอะนะคะไม่ไปไหนก็คือปัญญาค่ะนะเพราะฉะนั้นความอ่อนโยนกับตนเองก็คือความเข้มแข็งนะคะการเติบโตที่แท้จริงมันเกิดจากความสมดุลของหัวใจกับความเป็นจริงอะค่ะนะคะเพราะนั้นมันคือเส้นทางที่เพื่อนๆคือผู้ที่เข้าใจโลกด้วยสติ คือเพื่อนๆเข้าใจตนเองด้วยเมตตาและเพื่อนๆเดินทางชีวิตอย่างไว้วางใจในจังหวะฟ้าและดินในจังหวะของอนันตจักรวาลค่ะนะคะก็ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านจากหัวใจเลยค่ะที่ร่วมเปิดรับพลังงานดีๆด้วยกันนะแล้วแบ่งปันช่วงเวลาแห่งการเยียวยานี้ไปด้วยกันนะคะ ก็หากสารพลังงานจากไพ่นี้ปลอบประโลมใจพวกเราได้ก็เติมกำลังใจ บางอย่างในใจได้ก็เรียนเชิญติดตามกดไลค์กดแชร์ ร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเป็นกำลังใจด้วยความสุภาพอ่อนโยนนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะพลังงานบุญพลังงานบวกพลังงานความเมตตาความเข้าใจเนี่ยค่ะ แล้วก็พลังงานแห่งการตัดสินโดยไม่เปรียบเทียบไม่บั่นทอนหัวใจใครเนอะ ทุกๆการพบกันของเราแต่ละคลิปค่ะก็จะเต็มไปด้วยเจตนาที่ดีต่อกันค่ะล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเยียวยาให้ ชาวช่องแล้วก็โลกใบนี้อย่างงดงามค่ะขอบุญรักษาคุณมาคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมั่งมีบารมีพร้อมพังนะคะถึงซึ่งอริยทรัพย์ทั้งทางธรรมและทางโลกร้อยพันเท่าหมื่นแสนล้านทวีนะคะสาธุสาธุค่ะเราพบกันใหม่นะ ขอบพระคุณยิ่งค่ะ